เอากินเลย
รวมถึงในส่วนของทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาค่ะ ท่านยิรชาบัณฑิตชาติค่ะ เราอีก
ตื่นเต้นกว่าเราอีกเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เที่ยง
เราจะขออนุญาตเล่าถึงในภาพรวมก่อนละกันนะคะว่ากิจกรรมนะคะของสินค้าอัตลักษณ์จังหวัดพังงาเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้ง
ครับ เมื่อไม่นานมานี้ที่จังหวัดภูเก็ตภายใต้การนำควบคุมการ
ค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดพังงานะคะ ก็จะใช้ชื่อชุดนี้แหละ
ครับ
อ่าเดี๋ยวโต๊ะไข่ต้องทำเพลงให้
เป็น
line dance ละค่ะ
การดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการตลาดสินค้าอัตลักษณ์จังหวัดพังงาค่ะ เป็นการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานแสดงสินค้าอัตลักษณ์จังหวัดค้าอัตลักษณ์จังหวัดพังงาครั้งที่หนึ่งระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ณเทศบาลตำบลท่านา อำเภอกะปง จังหวัดพังงาแห่งนี้ เราก็จะมีผู้ประกอบการนะคะ ที่เป็นสินค้าอัตลักษณ์ของจังหวัดพังงานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทุเรียนสาลีแต่ละชุมชนนะคะ ไปจำหน่ายนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า วัน
IDENTITY BY PHANGNGA ในวันนี้ การสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัด ที่ต้องได้รับการส่งเสริมเพื่อเชื่อมโยง ตั้งแต่ประสิทธิภาพการผลิต การบริหารจัดการ การใช้เทคโนโลยี และการพัฒนานวัตกรรมให้เกิดประโยชน์เชิงพาณิชย์
สาม สอง หนึ่ง ปรบมือดังๆด้วยนะคะสำหรับส่วนของพิธีเปิดงานสินค้าอัตลักษณ์จังหวัดพังงา
อย่างเป็นทางการครับ
สีทองค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็แกนกลางจะมีสนิมนะคะอันนี้คือของแท้จากสาลิกากะปงแน่นอน
ใช่ครับ ครับแน่นอนครับถูกต้องแล้วสำหรับแกนกลางต้องเป็นสนิมแล้วก็อีกสองส่วนนะครับพี่ปอ
อ่า ขอบคุณ ดีใจแทนและอร่อยไหมคะสาลิกาอยู่ไหนคะพอนกหวีด เราก็เลยมีเงินทุนการศึกษามอบให้
ครับ
อ่า
ครับกับทุนที่สองนะครับเด็กหญิงขวัญฤทัยธงบัณฑิตครับ
ค่ะ ค่ะ น้องอย่าเพิ่งลงค่ะลูกเดี๋ยวถ่ายรูปพร้อมกันจ้ะลูกมานี่ก่อนเลยโอเค เดี๋ยวน้องอยู่ทางขวานะลูก
กินเลยครับ กินเลยครับภูนั้นเลยครับ
อ่าขึ้นมาลูก
ภูนั้นเลยครับ
ขึ้นเข้ามาเลยค่ะ
เอาเลยครับโชว์เลย
รู้อย่างนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปปองดองกับเด็กก่อนให้เด็กซื้อทุเรียนให้สักลูกเรา
นะครับ ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ค่ะ และก็ผู้แทนจากที่เป็นสัตว์เลือดเย็นเอามาปรุงค่ะนะคะเป็นปริงทะเลน้ำแดงให้เกิดความร้อน
ถูก
เขาช้างวันนี้มีหมอก สัพพิยอบอกรักภูเขา คลองงาไหลชิวแต่เช้า บอกเล่าเรื่อง ก้องให้ทั่วโลกาว่าพังงาเราไม่น้อยหน้าใคร รักจัง รัก